ใส่เบิ่งไห้เบิ่งน้ำเนี่ย
มันเด็กสิบเอ็ด
ใส่เบิ่งดูตุ๊กตากับคนนั่นแทรกสนาเบิ่งดูแม่เราเข้าไปใกล้ได้ไหมจังสิแม่เออ ผู้ใดซื้อมาให้
ของของพี่มีค่ะตุ๊กตาพี่มี
เอาตีแต่ว่าของผู้บ่าว โอ้ยนึกว่าผู้บ่าวซื้อมาให้เอามาคือกันแต่ตุ๊กตากับคนแม่ มื้อแลงพร้อมใช่ไหมมื้อแลงในแปดร้อยชีวิต
แดนเซอร์
พร้อม
พร้อมนะคะแต่งหน้ามาเลยหกโมงเย็นพร้อมกัน หกโมงเย็น standby นะลูกนะ
ให้โจทย์เลยว่าให้แต่งหน้าให้เหมือนคน
เออมา เอากับคนตัวนี้
ฮะ
คน
เอากับคนกันจังว่า
บ่คนมันก็ใหม่เราตัวนี้
โอ้ยมันเป็นแนวสั้น
หกโมงเย็นนะลูกนะเราจะมา run สคริปต์กัน
นั่น
อืมคือไม่ไม่ได้ run สคริปต์คือจะให้มาดูสคริปต์ด้วยกันทุกคน นะจ๊ะ
มีช่วงขึ้นช่วงลง
โอเค
ต้องเลทหกโมงครึ่งสิ
late ยังไงทำไมต้อง
โอ้ยเรียนอีกแล้ว
late
เพราะมันต้องต้องแต่งหน้า
เอาคือบ่แต่งไปแต่หาโมงสั่น มึงสิ late ไปยัง
มันก็ยืมมาแล้วเนาะ
ห้องน้ำก็มีห้องเดียวแหม
เหรอห้องน้ำห้องเดียวไงเต็มปุ่มอยู่ป่ะนะ
ไม่
เข้ามาแต่งนี่
เออ
แบบนู้นนั่นแหละไม่ได้ร้อน
เลย เอา
เอาไม่ให้เกินนะไม่ให้เกินหกโมง
ก็หกโมงนั่นแหละแต่เลทจักหน่อย
เออ โอเคลูกโอเคมามามาหางเครื่องข่อยเออ
ถอนต้อง
วันนี้ต้องขอบคุณพ่ออ้วนนะครับที่เป็นสถาปนิกเวทีให้นะครับพ่ออ้วนนะครับนี่นะครับเวทีเฮา
การ เร่งเร่งให้เพิ่นเบิ่งดูดึงมาอีกดึงไปอีก
เอาเออตรวจมาอีกตรวจมาอีกฟังนั่นเออโอเค นี่นะครับเวทีเฮานะครับมื้อนี้ อ่าก็ขอบคุณคอนวอยแอดดีนะครับมื้อนี้คอนวอยแอดดีเพิ่นมาซอย นะครับ
พออยู่วงบ่มีงาน
เออผม <laughs> สามเดือนว่าง
งบมาเออแม่งเดี๋ยวงบมาใช้กัน
สามสามเดือนว่างสามเดือนว่างตลอด
เออยกมาใส่กัน ขอบคุณค่ากาแฟนำเด้อมาหันเด้อนะครับค่ากาแฟนะครับขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้วเอกตามาแล้ว
เพิ่นสนับสนุนกาแฟมาบางหัน
ตาเศร้ามาแล้ว
เล็กตาหรืออุ้ม นี่นะครับเวทีเฮาแล้วแล้ว
ตาฮืออุ้มโอ้ขอนแก่นเรียกตา
ใช่ล่ะโอ้ ถ่ายอยู่นี่พี่น้องถามหาอยู่ในเวทีเครื่องเสียงเอาอันยังก่อน เครื่องเสียงกับทีมไล่พี่น้องถามหาอยู่ไหนมามาพอดีเลย เออ
บ่ผู้ให้ อืมบ่ผู้แก่เขาบ่ว่างให้เออบ่ผู้ให้มา
ยังก่อนเครื่องเสียงกับไฟกับไล่สดพี่น้องถ่าสนั่นอยู่นี่เอามามามาสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้อง
โอ้สี่ของอะไรยัง
ว่า
ไอ้แล้วน้องโม่ดิ น้องโม่ดิ
สวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว
เอาบ่ได้มา
เออ
บ่ดิ เอา วางวางไหนดิ เขาว่าจะมาอยู่
บรรยากาศพี่น้องในสำนักงานคือคืนครับวันนี้ทีมงานเพชรเศร้า
เขาสิมารับเชิญเขาสิมาพร้อมพระเอกเมกอยู่มาแรงอ่ะเออ
บ่มาจะได้ไปหับดิกัน
ไปได้เวทีข่อย ถ้าแต่ติดไฟได้บาทนี่ แน่ เอาแลกตามาฮอดแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับเวทีเพชรซาอูปลาซิวเปิดวงมาแรงนะครับ หางเครื่องแปดร้อยกว่าชีวิตตอนนี้หางเครื่องก็กำลังหาชุดหาหยังอยู่เนี่ย นี่
พี่มันทำมาค้า
สีเสียงระดับจักรวาลถูกไหม
แสงสีเสียงระดับจักรวาลเออล่ำนาครับบ่ เนี่ย
หมอลำออนไลน์วงแรกของโลก
เนี่ยเห็นบ่สโลแกนเล็กตาเฮ็ดมาแล้ว รายการบ่เนี่ย เวทีเฮากับนี่ละพี่น้องนะครับมื้อแลง เดี๋ยวจัดปูผ้าตูผ้าปูก่อนยันหางเครื่องเขาของ อืม
หาเครื่องเสียงมาเด้อวันนี้เด้อ
เอาเครื่องเสียงเอาไปไฟใส่คือสินะหาเครื่องเสียงบัดนี่ตายแล้วเด้บัดนี่
นี่เครื่องเสียง
อันสปอตไลท์เฮาได้จักหลอด นี่สปอตไลท์หลอดนี่
หลอดนึงแล้วอีกหลอดนึงอยู่ซุ่มเขียวว่า
บ่เอามาใส่น้ำกัน
ปวดมา
ไฟได้จักหลอดไฟสปอตไลท์เฮาใส่จักหลอด ใส่จักหลอด
เครื่องเหรอ
โอ้
ไฟดื่มก็เอาไฟเขาเอาก็
ไฟ
มันไม่แม่นอันสามเดือนมั่ง
บ่เอาไฟโคมซะไฟโคม
เออผม
ไฟโคมใต้กบโอ้ยเนาะเฮ็ดไปตาพี่น้องบ่เขามาเบิ่งเถอะเนาะเพิ่นสนับสนุนมาหลายเลยจะขายขายหน้าขายตาเพิ่นเด้
เขามันเริ่มจากที่จุดจาก
เออ
เอา
เนี่ย
ฟังแน่เป็นยังสามเดือนว่างก็ได้ยุบมาใส่อันเพชรท่าอูก็
เออเออ
ก็ดูฟังดู
คือจังซี่
เออจังได
อืม
พวกนั่งกับแก่แซวโม่กันไป
เออ
พอว่ามึงเงินใจเขา
โอ้
บ่มีงานเยอะ
เด้
บ่มีงานเกี่ยวเงินแก่มันใจเขาเนาะ
เอา ที่จริงคือว่าร้อยแปดสิบงานพุ่นน่ะ
ว่าแต่คือไม่คืองานคืออ้อย
ขึ้นไว้เดี๋ยวบอกอยู่
ก็ไปหาจามเขา
แสดงว่า
ลูกน้องเขาก็เลยว่าโอ้ยเจ้าจ้ามา
เออ
ก็เลยยกขันหามาหา
ตี
ยกขันหามาหาอันเพชรซาอุปาซิวจะได้กะเหยียบสนับยำซื้อตมจะได้ก็เอาตัวว่าซั่นให้อยู่น้ำแหน่ว่าซั่น
เออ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 
เขาเจ้าว่าได้มาเอาทีแรกก็เป็นก้อนไหวก่อนเด้อ
ทุกวงมันเสียห่างเด้อ
เออเออ
วงมันเสียห่างเขา รักษาชื่อเสียงเขาไว้ว่า
อ่า
บัดนี้สำนักงานบ้านจีนี่ก็ห้าง
ห่าง
สำนักงาน
เอาไป
บ่ห่างจะได้ล้มหกกุดหอบไปเมื่อนั้น
เออ
ล้มหัว
อืม
ประมาณนี้มาแล้วมันก็เลยบ่นั่งหางจากแนว
อืม
ได้โยมมาใส่
เรื่องที่กับไปจำที่แตกมาแล้ว
อ่า
เพชรซาอูนี่พนาร้อยเพิ่นตั้งมาจากเดือนนึงเนี่ยเพิ่นดังขนาดนี้
อ่า
เออไปนี่อยู่กับเรามาแต่รุ่นสามพุ่นน่ะ
อ่า
สามคนพุ่นน่ะ
แม่น
เออ
ก็ยังว่า
ไม่เกิด
เออเช็คเช็คเครื่องเสียงก่อนเช็คเครื่องเสียงก่อน
มาแล้ว
อืมเครื่องเสียงเครื่องเสียงสิได้เช็คเบิ่งก่อนได้บัตรนี่พอเครื่องเสียงไปเฮ็ดมาใหม่ๆหมัด
เงินก็เลยกินงบกันมาใช่
นี่
เจ้า
เออมัน
ๆตู้ลำตู้ลำโพงอเมจังอันนี้เป็นมอนิเตอร์ซื้อได้นี่
ไม่
อันนี้มอนิเตอร์สุดเครื่องเสียงยาท่านมานี่เขาเรามาส่งแล้วครับสุดเครื่องเสียงเอาบ่แม่น
เอามาส่งของ
เออนี่รถไฮดรอลิกมาแล้วเบิ่งที่นั่นนี่รถไฮดรอลิกมาแล้วนะเบิ่งที่ล่ะเออไฮดรอลิกมาส่งเลย
เบิ่งมาเสีย
ไฮดรอลิกเอาพญายาวกับเสียอีหลีอยากเห็นอันนี้ก็อยากเห็น เจ้าก็อยากเห็นที่พญายาวโอ้ยเนาะโอ้ยตะกะแตนยองโยผู้โบถ้าบอกจำปาเอ้ย
เต้นเต้นเต้น
คนนี้ยังมาคือตะกะแตนยองโยผู้โบถ้าบอกจำปา
เจ้าเอื้อแต่ความจะบอกอยู่พี่แม่คนนี้พี่แม่
เอาเถอะ
คนหนึ่งซ่าน
มวนมวนมวนตัวเออเขาว่ากันอยู่วันคนยื่นเขาว่า
งานนี่หรอกแล้วก็บ่เสียบ่ความดอก
ไว้เรามวนก็อย่างเนี่ยเราได้กินกาแฟเรามวนกันดอก
เอาสิ่งที่เรางานบ่เพียงมัน
สี่ป๋องละมื้อนี้
เอาเบิกขึ้นนี่ซื้อกาแฟให้เนาะพอลูกไปเซเว่นว่างจีซองเราไปทองพยายามเอาอันยัง
ฮะได้ยังมาบัดนี้
กาแฟเบอร์ดี
โอ้สั่งของมา
เออเข้าวันนี้เราบ่ทันนอนที่ไหน
เออ
ฟอง
ขี่จักรยานออกมาทางมันขึ้น
นี่เครื่องเสียงเฮานะครับมิกตัวนี้แล้วก็อันนี้เฮา
เอาพี่น้องเดี๋ยวไป
นะครับ
กันหมดเลยพี่น้องเด้อ นะครับผมบรรยากาศ
คุ้มพาไปโยกี่ฝุ่นมาลงครับเทิงมิกเซอร์เทิง
ดนตรีง่ายๆเนาะ จากเครื่องเสียงเอาแบบนี้มิติครับ
นะครับเครื่องปรุง
บอดบอดไหลกับบอดตาครับเพชรซาอุปาซิวนะครับทีมเครื่องเสียงนะครับ
นะครับเครื่องปรุง กำลังตั้งอยู่นะครับตอนนี้นะครับ เอาเดี๋ยวประดับไฟครับบาดนี้ยังประดับไฟได้พี่น้องเวทีแล้วแล้วเหลือประดับไฟ นะครับเดี๋ยวสิประดับไฟนะครับบาดนี้ นะอาฝากพี่น้องเด้อมาแรงเด้อเขามาเบิ่งมาแย่งนะครับมามวนมาซื้อน้ำลูกน้ำหลาน นะครับ
นั่นเด็กเตี้ยนี่ว่า
เอาสายสัญญาณมาใหม่บัดนี่ สายสัญญาณใหม่เล็กตาซื้อมาใหม่บ่จากพ่อคิด ยู เอส เอ เห็นบ่ ขอบคุณนะครับพ่อคิด ยู เอส เอ ตอนนี้ได้สายมาใหม่ได้อะไรมาใหม่เยอะเลย พอท่านได้ขนลงมาจากรถอยู่ ตัวเอ้ย
มันไปจะว่าวิไงเนี่ย
อยู่นี่แล้วบ้านงานอยู่นี่ละ
เอางานไม่ค่อยมีช่วงนี้
อ่า
เอ้ยมาเอางานเนาะ
บ่ตั้งว่าเป็นหมอลำถอด
ป้า
ถอดยังไง
พอโตออกมาจากพวก
เดี๋ยวอันขนของลงซอยเล็กตาหน่อยเด้อมีอย่างเนี่ย
หาสายกัน
เพิ่นได้ของมาหลายตัวมื้อนี้นะครับพอคิด ยู เอส เอ มันสนับสนุนมานะครับอุปกรณ์ไลฟ์สดแน่อีหยังแน่หลายแนวนะครับตอนนี้กำลังเตรียมกันพี่น้องครับมื้อแลงเด้อพ่อกันครับพี่น้องนี่ตู้อเมจัง <laughs> ตู้ใหญ่ในก็สิได้ใส่มื้อแลงนี่ นะครับเตรียมไว้แล้วครับอันนี้จะเป็นอเมเจอร์นะครับส่วนตัวนั้นอเมจังนะครับนั่นอเมจัง <laughs> เนี่ยเครื่องปรุงเครื่องยางเฮานะครับ กำลังเตรียมการนะครับยกแท่นขึ้น
นางลงเนี่ยให้
มีเพิ่นสิใส่มีเพิ่นมั่ง ไอ้ท็อปเพิ่นสิใส่มีเพิ่นมั่งตัวนี้ เออเอายกขึ้นมานี่ละเอาไว้ซะก่อนแต่ว่าเครื่องปรุงสิได้ใส่อยู่นี่
นั่นเครื่องปรุง
เครื่องปรุงนะเด้ผงชูรสน้ำพริกน้ำปลาเขาเอิ้นเครื่องปรุงสูตรเครื่องเสียงนะเครื่องปรุง
อืม
เออให้มันนัวให้มันนวลหู
อืม
นั่นละเออ เนี่ยตู้ตัวนี้ก็สิได้ใส่อยู่ได้หมดแรงเนี่ยเติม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 มาได้นี่ อ้าวโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตบาทครับเอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องขอบคุณพี่น้องสนับสนุนมาด้วยครับเด้อนะครับเพราะได้ค่าน้ำซ่ากาแฟค่ากับข้าวกับน้ำทีมงานนะครับมวลเสือโนเซลครับ กับทีมงานเพชรลำเพลินนะครับวันนี้อยู่ที่สำนักงานครับเปิดป้ายเปิดวงเพชรซาอุปาซิวครับกำลังใจพี่น้อง